ไหว้พระธาตุคงคามหาเจดีย์ฮวงจุ้ยดีดี คอนโดกตัญญูเก็บอัฐิบรรพบุรุษ ที่วัดหงษ์ทองปากอ่าวตำบลสองคลองอำเภอบางปะกง วัดหงษ์ทองหรือวัดกลางน้ำตั้งอยู่ที่ปากอ่าวทะเลไทย ตำบลสองคลองอำเภอบางปะกง ในบริเวณพื้นที่ชายทะเลที่เป็นป่าแสม ภายในเนื้อที่ 21 ไร่ นับเป็นแม่เหล็กในการดึงดูดนักท่องเที่ยว ทั้งจากจังหวัดใกล้เคียงและในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี เมื่อเข้ามาบริเวณด้านหน้าจะมีท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งมีประชาชนมากราบไหว้บูชาจำนวนมาก จุดเด่นของวัดหงษ์ทองคือ จะมีทางเดินเชื่อมจากบริเวณวัดที่ชายฝั่ง ไปยังพระธาตุคงคามหาเจดีย์ปรีชาประภากร ปราชญ์ศรนิลอนุสรณ์และอุโบสถซึ่งอยู่ในทะเล และที่บริเวณใกล้ๆจะมองเห็นอาคารมีลักษณะคล้ายคอนโดมีความสูง 12 ชั้น ทางวัดเปิดให้ชาวบ้านที่ต้องการเก็บอัฐิบรรพบุรุษ สามารถจองเพื่อใช้สิทธิ์ มีการจัดทำที่เก็บคล้ายๆล็อกเกอร์ คอนโดนี้จึงเปรียบเสมือนคอนโดกตัญญูที่พักสุดท้ายสำหรับบรรพบุรุษ ตั้งอยู่บนทำเลที่ดีที่สุด บรรพบุรุษจะได้ฟังเสียงพระสวดจากอุโบสถที่อยู่ใกล้ๆอีกด้วย ในช่วงของการแพร่ระบาดไวรัสโควิด นางสาวสุกัญญาแตงเจริญ ปลัดอำเภอบางปะกงได้กล่าวว่า อำเภอบางปะกงร่วมกับวัดหงษ์ทอง ได้มีมาตรการป้องกันโควิด Free Setting ตั้งแต่ปากทางเข้าวัด มีจุดคัดกรอง การเว้นระยะห่าง การทำความสะอาดของพื้นที่ และขณะนี้ประชาชนในพื้นที่อำเภอบางปะกง ได้รับวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วร้อยละ 80
ท่านจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เข้ามานะคะทางเข้ามาทางด้านเข้านะคะ เราจะมีการจุดคัดกรอง มีเจ้าหน้าที่คอยแนะนำในเรื่องของการเว้นระยะห่าง มีในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ต่างๆ ในเรื่องของการใช้สถานที่นะคะ การทำความสะอาดพื้นที่
ขอเจริญพรเนาะ
พระประหลัดวัชระปัญญาวชิโร
พุทธศาสนิกชน
รักษาการเจ้าอาวาสวัดหงษ์ทองได้กล่าวว่า
ช่วง โควิด
ก่อนการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่วัดหงษ์ทอง
-19 ที่ สถานการณ์การแพร่เชื้อ ขึ้นมา ในประเทศไทยหรือว่าแม้กระทั่งในจังหวัดฉะเชิงเทรา
เฉลี่ยเดือนละ 20,000 คน และหลังจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด นักท่องเที่ยวหายไปกว่าครึ่ง
พุทธศาสนิกชนที่ได้เดินทางมาท่องเที่ยว
คงเหลือเฉลี่ยเดือนละ 10,000 คน
วัดหงส์ทองแห่งนี้ จากที่เมื่อก่อนสถานการณ์โควิด จากที่นักท่องเที่ยวที่มาทำบุญ ที่วัดหงส์ทองนี้มีประมาณก็คือโดยเฉลี่ยเดือนละ 20,000 กว่าคน จากที่เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมา นักท่องเที่ยวก็ลดลงไปเหลือประมาณครึ่งหนึ่งประมาณ10,000 กว่าคนขึ้นต่อเดือน
นางวันวิสาสัจจะเวทะ นักท่องเที่ยวซึ่งมีที่พักอยู่ที่คลองเตยกรุงเทพมหานคร มาที่วัดหงษ์ทอง 4 ครั้งแล้ว ชอบมากราบพระเจดีย์กลางน้ำ และไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะ ก็คือศรัทธาที่วัดหงส์ทองด้วย แล้วก็ชอบมาเจดีย์กลางน้ำค่ะ แล้วพอช่วงนี้ก็คือรู้สึกว่าที่วัดจะมีบูชาท้าวเวสสุวรรณก็เลยมาอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
สำหรับผู้ที่สนใจต้องการเดินทางมาวัดหงษ์ทองสามารถมาได้ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา และช่วงต้นเดือนเมษายนของทุกปี สำนักปฏิบัติธรรมวัดหงษ์ทอง จะเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน มาบวชเนกขัมมะหรือชีพราหมณ์ ที่วัด ผู้สนใจสามารถแสดงความจำนงได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 038 528 367